ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชื่อตอนว่า คำสัญญา เมื่อได้ยินคำพูดของไอ ทีโอนาถึงกับต้องเข้ามาดูจุดที่ทั้งสองเชื่อมต่อกันแบบใกล้ๆ เธอสังเกตเห็นว่าแม้ไอจะเป็นสาวพรหมจารีมาก่อน แต่เธอก็ใช้ประโยชน์จากหัตถ์แห่งนอวาน่าเพื่อกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างของวานเข้าไป สิ่งที่ทั้งคู่ทำแทบจะยังไม่ถือว่ามีอะไรกันแบบจริงๆจังๆด้วยซ้ำ แต่ทีโอน่าก็รู้สึกประทับใจกับความบ้าระห่ำของไอมาก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆ ก็อาจจะนะ แต่จำไม่ได้งั้นหรือว่าฉันได้ครั้งแรกของเขาไปตั้งเยอะแล้ว ฉันเป็นคนแรกที่จูบเขา แล้วก็เป็นครั้งแรกของเขาด้วย จากนี้ไปถึงเขาจะนอนกับผู้หญิงอีกร้อยคน แต่ฉันก็จะเป็นอันดับหนึ่งไปตลอดกาล ไอเบิกตากว้างหลังจากได้ยินคำประกาศของทีโอน่า ก่อนที่จะขมวดคิ้วและพยายามนึกไตร่ตรอง เธอหันไปมองวานผู้ที่ยังตรึงอยู่ใต้ตัวของเธอและถามเขา มีครั้งแรกอะไรอีกบ้าง ดูเหมือนไอจะยังไม่ยอมแพ้ให้กับทีโอน่า วานอยากจะพูดออกไปเหลือเกินว่าเธอเป็นคนแรกที่ได้กลืนกินเขาแบบเต็มๆ แต่ก็ไม่อาจพูดมันออกไปได้เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเธอ ปัจจัยอีกอย่างที่ทำให้เขาไม่ค่อยถนัดก็คือ ความรู้สึกว้าวุ่นจากจุดที่พวกเขาเชื่อมต่อกันอยู่ ทีโอน่าอยากเข้ามาช่วยวาน เธอจึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงขี้เล่น เธอเป็นคนแรกที่กินเขาเข้าไปหมดเลยไม่ใช่งั้นหรือ แล้วก็เป็นคนแรกที่ขึ้นคร่อมเขา แล้วทำให้เขาเสร็จตั้งแต่ที่ใส่เข้าไปด้วยนะ ฉันยังแปลกใจอยู่เลย เพราะเขาใช้เวลากับฉันตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงเชียวแน่ ไอเริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆ เมื่อฟังสิ่งที่ทีโอน่าพูด แล้วเอามือมาแนบท้องน้อยของตัวเอง ตาของเธอส่องประกายขึ้นมาก่อนที่จะมองวานและพูดขึ้น ตรงนี้รู้สึกแน่นไปหมด ร้อนมาก มันเจ็บแต่ก็รู้สึกดีด้วย วานรู้สึกว่าอารมณ์ของเขาเริ่มพุ่งสูงขึ้นหลังจากได้ยินคำพูดของเธอ และความรู้สึกตื่นเต้นก็กลับคืนมาอีกครั้ง ไอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ มันใหญ่ขึ้นอีกแล้ว ทีโอน่าประหลาดใจกับคำถามของเธอขณะมองวานด้วยสีหน้าร้อนรนและถามออกไป นี่นายยังจะต่ออีกงั้นหรือ วานมองเห็นแววตาของเธอจนรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาเล็กน้อย แต่เขาก็พยักหน้าให้ ทีโอน่าเริ่มหัวเราะและพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริง วีรบุรุษนี่ต่างไปจากคนทั่วๆไปจริงๆด้วยสินะ ผู้ชายส่วนใหญ่แค่สองรอบก็จอดแล้ว แต่ถ้าเป็นนายอีกสิบรอบก็น่าจะไหว วานเริ่มเหงื่อแตกจากสิ่งที่ทีโอน่าพูดและกลัวว่าเธอจะลองทดสอบมันเข้าจริงๆ ด้วยอัตราการฟื้นฟูตามธรรมชาติ การฟื้นฟูค่าพละกำลังและ skill แบบร่างจตุรเทพที่ทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนปกติ แม้แต่บาดแผลสาหัสก็สามารถหายได้อย่างรวดเร็ว และดูเหมือนเขาจะไม่เคยได้รับผลกระทบจากการเสียเลือดในปริมาณมากมาก่อนเลย ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ทำให้ของเหลวของเขาฟื้นคืนมาได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน อย่างไรก็ตามถึงเขาจะเพลิดเพลินไปกับการมีเพศสัมพันธ์ แต่วันก็รู้สึกว่าสิบครั้งมันออกจะมากไปหน่อย และจิตใจของเขาคงรับไม่ไหวแน่ๆ ขณะที่เขาครุ่นคิดและพยายามตอบกลับไป ไอดูเหมือนจะหมดความอดทนหรือไม่ก็กลับมาอยากรู้อยากเห็นอีกครั้ง และเริ่มขยับสะโพกไปมาอย่างช้าๆ ความคิดของวานดับวูบลงทันทีขณะที่อาวุธของเขาถูกจู่โจมจากคลื่นของความสุขอย่างไม่ทันตั้งตัว ทีโอน่าตะโกนร้องอย่างไม่พอใจ นี่ไอไม่ยุติธรรมเลยนะ รอบของเธอมันจบไปแล้วด้วย เมื่อเห็นไอเริ่มเคลื่อนไหวต่อหลังจากที่เธอพูดหยอกล้อกับวาน แม้แต่ทีโอน่าเองก็รู้สึกเป็นห่วงทั้งคู่หน่อยๆ ไอเพิ่งจะเสียความบริสุทธิ์ไปหมาดๆ และแม้ทีโอน่าจะเชื่อว่าวานยังมีแรงเหลือ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจิตใจของเขาจะทนได้อีกนานแค่ไหน เธอเห็นว่าวานมีท่าทางดิ้นรนเล็กน้อย และการเดินหน้าลุยต่อของไอ ก็อาจจะเป็นการผลักเขาลงขอบเหวไปเลย ไอชะลอความเร็วของเธอลงไปบ้างก่อนจะมองหน้าวานและหันไปหาทีโอน่า เราแค่ใส่มันเข้าไปเอง รอบของเธอนานกว่าตั้งเยอะ ทีโอน่ารู้สึกมึนๆกับคำพูดของไอมาก และเธออยากจะอธิบายว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมากกว่าเวลาที่ใช้ไป แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรวานก็เริ่มหัวเราะ หญิงสาวทั้งสองคนมองมาด้วยสีหน้าสงสัยก่อนที่เขาจะยิ้มและพูดขึ้น ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นสักหน่อย แค่นี้สบายมาก หลังจากพูดจบเขาก็คว้าเอวของไอและยกสะโพกของเธอขึ้นด้วยแรงเล็กน้อย ดวงตาของไอเบิกกว้างขณะเปล่งเสียงร้องออกมานิดๆจากการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิด เพราะวานคอยรักษาให้เธออยู่เรื่อยๆ ความเจ็บปวดส่วนใหญ่ของเธอจึงเริ่มหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ skill หัตถ์แห่งนอร์วาน่าของวานอยู่ที่ระดับ เอ และเขาสามารถรักษาได้แม้กระทั่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนอยู่ในสภาพปางตาย แค่เรื่องสูญเสียเยื่อพรหมจรรย์จากการมีอะไรกันครั้งแรกนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ดูเหมือนจิตวิญญาณนักแข่งของไอเริ่มตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จากการกระตุ้นของวาน ขณะที่เธอเอามือกดลงบนหน้าท้องของเขา และเริ่มบิดเอวไปมาเป็นวงกลม เธอพยายามหาจุดที่ให้ความรู้สึกที่ดีที่สุดภายในร่างกายของตัวเอง ขณะพยายามเอาชนะวานให้ได้ก่อนที่เขาจะพลิกกลับมาได้เปรียบ วานกัดฟันแน่นขณะที่ความรู้สึกเหมือนถูกไฟดูดเริ่มเคลื่อนผ่านกระดูกสันหลังของเขาขึ้นมาเรื่อยๆ จนสมองตื้อไปหมด เนื่องจากขนาดตัวที่เล็กของไอภายในของเธอจึงคับแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ และเธอก็ใช้ข้อได้เปรียบนี้เข้าจู่โจมวานอย่างหนัก วานไม่ยอมปล่อยให้เธอทำตามใจชอบอยู่นานนัก และเริ่มใส่แรงเข้าไปที่มือเพื่อยกบั้นท้ายของเธอให้สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เพราะมือของไอเท้าอยู่ที่หน้าท้องของเขา เธอจึงไม่ล้มตัวลงไปข้างหน้า จากนั้นวานก็หยุดใช้แรงที่แขนก่อนจะปล่อยให้เธอตกลงมาใส่สะโพกของเขา ทุกครั้งที่เขาทำแบบนั้นไอก็จะหยุดชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทีโอน่าจ้องมองราวกับว่าทั้งสองได้เป็นบ้าไปแล้ว และคอยนั่งมองจากด้านข้างด้วยความรู้สึกสนใจและหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะเธอนำยาร่วงโรยมาแค่ที่เดียว ก็เลยไม่อาจเล่นต่อได้เพราะมีความเสี่ยงสูงที่วานจะบาดเจ็บ การเฝ้ามองไอไปต่อรอบสองก่อนที่รอบแรกจะยังไม่ได้จบดีนัก ทำให้ทีโอน่ารู้สึกเสียใจอยู่บ้าง เธอเริ่มโทษตัวเองว่าไม่น่าประเมินวานต่ำเกินไปเลย และตัดสินใจว่าต้องพกยามาเยอะกว่านี้อีกในอนาคต วานและไอต่างพยายามที่จะเอาชนะอีกฝ่ายไปเกือบสิบนาที ขณะที่ใบหน้าของทั้งสองแดงขึ้นและเริ่มมีอาการหอบออกมาให้เห็น ไอหมดแรงไปพักหนึ่งแล้วและเริ่มมาพักพิงบนแผงอกของวานขณะที่จูบเขาไปด้วย เนื่องจากวานมี skill อย่างหัตถ์แห่งนอวาน่าจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ไอจะเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นานนัก แม้จะรู้ว่าตัวเองขี้โกงจากการพึ่งพา skill แต่เขาก็ชอบไอผู้ที่มาแสวงหาริมฝีปากของเขาอย่างโหยหา มากกว่าไอที่ดูดุเดือดจากตอนก่อนหน้านี้ ในที่สุดวานก็ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดและปลดปล่อยทุกอย่างเข้าไปในเรือนร่างของไออีกครั้ง ราวกับว่าร่างกายของไอยังจดจำความรู้สึกจากตอนก่อนหน้านี้ได้ ภายในส่วนล่างของเธอเริ่มสั่นสะท้านเล็กน้อย ขณะที่เธอหลับตาแน่นและครางออกมา มันรุนแรงน้อยกว่าครั้งที่แล้วแล้วมามาก และวานรู้สึกค่อยยังชั่วที่มันเป็นแบบนั้น หลังจากความเสียวซ่านในร่างกายผ่านพ้นไปแล้ว ไอก็มาพักอยู่บนหน้าอกของวาน ขณะที่เขาก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ ประทะเข้ากับแก้มพร้อมกับเสียงกระซิบ รู้สึกดี จากนั้นก็มีความรู้สึกนุ่มนิ่มมาสัมผัสกับแก้มของเขา ไอจูบวานอย่างอ่อนโยนก่อนจะผล็อยหลับไป โดยที่อาวุธของเขายังคาไว้ในฝักของเธออยู่ วานยิ้มให้กับสาวงามที่กำลังหลับอยู่ในอ้อมแขน ขณะเริ่มลูบเรือนผมสีทองของเธอด้วยความเอ็นดู ทีโอน่าเห็นการกระทำของเขาและพึมพำด้วยเสียงเศร้าๆขณะยิ้มหน่อยๆ ฉันก็อยากให้นายมาทำแบบนั้นบ้างนะ เมื่อได้ยินคำพูดของเธอวานก็หันมาพร้อมกับรอยยิ้ม เขาจ้องไปที่ดวงตาของเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเป็นเสียงกระซิบ ฉันจะดูแลเธออย่างดีเลย เรายังมีเวลาอีกเยอะ พอพูดจบวานก็ขยับร่างกายเบาๆ ทำให้ไอเลื่อนลงมาจากแผงอกของเขา เขาค่อยๆควบคุมการเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้เธอตื่น จนกระทั่งอาวุธของเขาเป็นอิสระจากร่างของเธอ เมื่อลุกขึ้นมานั่ง วานก็สังเกตเห็นว่าของเหลวสีขาวขุ่นที่ผสมกับเลือดไหลออกมาจากตัวของไอและเริ่มรู้สึกกังวลไปกับปริมาณของมัน เขาไม่รู้เลยว่าไอนั้นเลือดไหลออกมามากแค่ไหน รวมไปถึงปริมาณของเหลวที่เขาปล่อยเข้าไปในร่างกายของเธอด้วย ทีโอน่าเคลื่อนตัวมาอยู่ข้างๆวานและพอได้เห็นภาพเดียวกัน ก็อดพูดขึ้นมาไม่ได้ นี่นายปล่อยครั้งที่สองกับสามออกมาเยอะแยะขนาดนั้นเลยงั้นหรือ จากนั้นเธอก็เริ่มหัวเราะแบบเพ้อๆขณะวางมือบนหน้าท้องของตัวเองและพูดต่อ ฉันสงสัยจริงๆว่าข้างในนี้มันจะมีมากขนาดไหน ท้องของฉันยังรู้สึกแน่นอยู่เลย วานรู้สึกเขินๆจากคำพูดของเธอ แต่เขาก็เกิดความคาดหวังภายในใจอยู่เล็กน้อย ขณะเฝ้ามองการกระทำของเธอ เขาจึงถามขึ้นด้วยความใคร่รู้ ทำไมเธอถึงไม่มีอะไรไหลออกมาแบบเดียวกันกับไอล่ะ ทีโอน่าหัวเราะให้กับคำถามของเขา และมองเข้าไปในดวงตาสีฟ้าน้ำทะเลก่อนจะตอบกลับ เมื่อชาวอเมซอนหลับนอนกับคู่ครองที่เธอยอมรับแล้ว ร่างกายของเธอก็จะตอบสนองตาม และพยายามดูดซับทุกอย่างที่ถูกปล่อยออกมาจากร่างของคู่ครอง มันคือหนึ่งในกระบวนการที่ช่วยให้เราตั้งท้องได้ง่ายขึ้น และยิ่งได้ดูดซับมามากเท่าไหร่ โอกาสท้องก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย ความคาดหวังในใจของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากได้ยินคำพูดของเธอและรีบถามต่อทันที ตอนนี้เธอท้องแล้วงั้นหรือ ทีโอน่าเห็นความตื่นเต้นของเขาและรู้สึกว่าหัวใจของเธอก็แทบจะออกมาบินเล่นได้ เธอมีความสุขมากที่วานอยากจะมีลูกกับเธอ แต่น่าเสียดายที่เวลานั้นยังมาไม่ถึง วานสังเกตเห็นว่าทีโอน่าดูมีความสุขมากหลังจากได้ยินคำพูดของเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานรอยยิ้มของเธอก็ค่อยๆจางหายไป ขณะมองเขาด้วยสีหน้าเชิงขอโทษ ทีโอน่าถอนหายใจนิดๆและเริ่มอธิบาย เมื่อชาวอเมซอนใช้ยาร่วงโรย พวกเธอจะไม่สามารถตั้งท้องได้เป็นเวลาสามวัน วานรู้สึกเจ็บที่ทรวงอกหลังจากได้ยินคำพูดนั้น แต่เขาก็พยายามไม่แสดงมันออกมาทางสีหน้า วานเห็นว่าทีโอน่าคงจะรู้สึกแย่กว่าเขามาก จึงไม่อยากจะแสดงความเห็นอะไรออกไป เขาเริ่มกล่าวขอโทษเธอแทนขณะยิ้มให้ ขอโทษนะทีโอน่า สักวันฉันจะแข็งแกร่งกว่านี้ แข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้เธอมีความสุข และมากพอที่จะปกป้องลูกๆของเราในอนาคตด้วย ทีโอน่ารู้ว่าวานกำลังพยายามทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ดังนั้น เธอจึงอยากแกล้งเขาและถามกลับไปด้วยน้ำเสียงขี้เล่น เด็กๆงั้นหรือ นี่เราจะมีมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหม สำหรับชาวอเมซอนแล้ว แม้พวกเธอมักจะมีลูกหลายคน แต่ก็เป็นเรื่องที่หาได้ยากมากที่พวกเธอจะมีลูกซ้ำกับผู้ชายคนเดิม วานไม่ได้ตอบคำถามของเธอแต่กลับเอื้อมมือและดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดอย่างแนบแน่น ทีโอน่าตกตะลึงกับการกระทำของเขา และไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อไปพักหนึ่ง และแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบขณะที่เขาลูบหลังของเธอเบาๆ กี่คนก็ได้จนกว่าเธอจะพอใจ จะสิบหรือยี่สิบคน ฉันก็ไม่รังเกียจ ฉันจะพยายามดูแลเธอให้ดีที่สุด ทีโอน่ารู้สึกเหมือนมีคนเอาคีมมาหนีบหัวใจของตัวเองไว้ ขณะพิงหัวลงบนไหล่ของวานและกอดเขากลับ เธอกอดวานด้วยแรงมากพอที่จะทำให้เขารู้สึกว่าซี่โครงเริ่มจะร้าวไปนิดหน่อยแล้ว แต่เขาก็น้อมรับความเจ็บปวดนั้นแบบไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกได้ถึงน้ำตาเปียกๆบนหัวไหล่ขณะค่อยๆลูบหัวของหญิงสาวชาวอเมซอนอย่างแผ่วเบา ไม่กี่อึดใจต่อมาทีโอน่าก็พึมพำใส่หูของเขา นั่นเป็นสัญญานายต้องทำให้ได้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม วานผงกหัวช้าๆขณะกระซิบผ่านหูของเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฉันสัญญาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง หลังจากที่คำพูดของเขาจบลงทั้งสองก็ยังคงกอดกันต่อไปภายใต้แสงสลัวของถ้ำ จนกระทั่งในที่สุดทีโอน่าก็เข้าสู่นิทรา เธอสูญเสียพลังทั้งหมดไปหลังจากใช้ร่วงโรย และแม้ว่าผลของมันจะหายไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรี่ยวแรงของเธอจะฟื้นกลับมาในทันที เมื่อถูกวานสวมกอดขณะที่เขาค่อยๆลูบแผ่นหลัง ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงมาก เสียจนสติเริ่มผ่อนคลายลงขณะค่อยๆหลับไปอย่างมีความสุข เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอยิ้มออกมาอย่างแท้จริง และมีความสุขอยู่บนใบหน้า ถึงจะต้องใช้เวลาไปนานกว่า สิบสี่ ปี แต่ในที่สุดวีรบุรุษของเธอก็ปรากฏตัวออกมาช่วยเธอจนได้ ความปรารถนาของหัวใจทีโอน่าฮิริวเตะสำเร็จแล้ว ปลดล็อกค่าความรักแล้ว ทีโอน่าฮิริวเตะค่าความรัก แปดสิบสาม รักแท้ สายใยผูกพันถูกเชื่อมต่อเข้ากับทีโอนาฮิริวเตะ เริ่มต้นภารกิจเสริม ภารกิจ ความรับผิดชอบของหัวหน้าครอบครัว ทำซ้ำได้ ระดับ บี ขีด เอส เอส เป้าหมาย ทำให้ทีโอนาฮิริวเตะตั้งครรภ์ วงเล็บ ศูนย์ ดูให้แน่ใจว่าการทำคลอดเป็นไปได้ด้วยดี จำนวนเด็กในปัจจุบัน วงเล็บ ศูนย์ รางวัล หนึ่งแสน โอ พี ผู้พิทักษ์ ไร้นาม เงื่อนไขความล้มเหลว เสียชีวิต ทีโอนาฮิริวเตะ เสียชีวิต ไร้นาม เด็ก เสียชีวิต ผลจากความล้มเหลว กรรมชั่ว สองร้อย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ